12 สิ่งที่ต้องทำในช่วงวิกฤตของชีวิต วันนี้ก็จะเสียงเป็ดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบว่าเจ็บคอมากเลย แล้วก็เสียงมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วนี่มันดีขึ้นแล้วนะ ก็เลยอยากจะมาอัดเสียงให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เรามาดูกันนะว่า 12 สิ่งที่ต้องทำในช่วงวิกฤตของชีวิตเนี่ย ต้องมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลย เราจะต้องหาโอกาสเพิ่มแล้วก็หารายได้เพิ่มค่ะ ตรงเนี้ยมีจดหมายจากทางบ้านเนาะบอกว่าบางเรื่องเนี่ยเราทำไม่ได้ ตรงเนี้ยค่ะ เราทำที่เราทำได้ก่อนค่ะ แล้วตรงไหนที่เราอยากที่จะทำแต่ว่าทักษะหรือความชำนาญเรายังไม่ได้ค่ะ ให้เราอะค่ะจัดเวลาที่จะเพิ่มทักษะหรือความเชี่ยวชาญตรงนั้นเพิ่ม มันก็จะทำให้ความกว้างของการหาโอกาสนะคะ ความกว้างของการหารายได้เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น ข้อที่2ค่ะ ใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ เรื่องนี้สำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วิกฤตของชีวิตนะคะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้น้อยกว่าที่เราหาได้อะ นอกจากจะทำให้เราเนี่ยมีเงินออมนะคะ เราก็จะสามารถต่อยอดให้เปิดโอกาสให้กับสิ่งอื่นๆได้ แต่ตอนที่ช่วงวิกฤตเป็นยังไงคะ เราต้องประหยัดค่ะ อันไหนที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ เราไม่ต้องซื้อ มันไม่ใช่ทุกอย่างที่จำเป็นต้องมีนะ การที่เราทำกับข้าวที่บ้านค่ะ หรือว่าการที่เราเนี่ยยังใส่เสื้อผ้าแฟชั่นเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะประหยัดตรงนี้ได้มากขึ้น หรือเรามาสำรวจตัวเองกันค่ะว่าปกติอะ เราเสียเงินไปกับตรงไหนบ้างนะคะ ตรงไหนที่เราประหยัดได้ให้เราลองจดออกมาว่าแต่ละวันเราใช้อะไรไปบ้าง เพื่อให้เราเนี่ยรู้จักตัวเราเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่3 หยุดพฤติกรรมที่ทำลายตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ตอนที่เราเกิดวิกฤตแน่นอนค่ะ ชีวิตมันเครียดมากๆเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราหันไปพึ่งสิ่งเสพติดใช่ไหมคะ หรือแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ การไปปาร์ตี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นการทำลายตัวเองค่ะ ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นการคลายเครียดชั่วคราว แต่เมื่อเรามีสติขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะ มันก็จะอยู่กับปัญหาเดิม แต่เพื่อนอย่าลืมเรื่องนี้นะว่า ตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้เราอ่ะจมลึกเข้าไปอยู่ในวิกฤตของชีวิตมากยิ่งขึ้น แทนที่มันจะ โผล่ขึ้นเหนือน้ำใช่ไหมคะ มันกลับจมดิ่งลงไปใต้ทะเลมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย เมื่อเจอวิกฤตในชีวิตอะเราจะต้องหยุดพฤติกรรม ที่คือเพื่อนรู้อยู่แล้วว่าอันไหนมันเป็นพฤติกรรมที่ทำลายตัวเองให้เราหยุดเรื่องนั้นนะคะแล้วก็มาหาวิธีการคลายเครียดอย่างอื่นที่เป็นพื้นฐานของชีวิตเช่นการนอนให้เพียงพอนะคะการดื่มน้ำการออกกำลังกายตรงนี้มันจะทำให้ร่างกายเราอะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ต่อสู้กับความเครียดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่4มีสมาธิกับชีวิตเรื่องนี้จำเป็นมากๆอีกเช่นกัน มันมี หลายเรื่องที่กระหน่ำเข้ามา1วัน 1,000 เรื่องถูกต้องไหมคะแต่วันนี้เราต้องมาดูก่อนว่า เราหยุดก่อนเราหยุดที่จะร้อนรนกับทุกสิ่ง เราหยุดก่อนว่าโอ๊ยทำไมมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดนะคะ เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทุกเรื่องได้ภายในวันนี้แน่นอนภายในพรุ่งนี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ให้เราหยุดก่อนค่อยๆพิจารณานะว่าต้นเหตุมันมาจากไหนวันนี้ค่ะเราต้องหาต้นเหตุให้เจอนะคะไม่ใช่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุเหมือนเราปวดหัวใช่ไหมคะปวดศีรษะ เรากินยาพารามันก็คือแก้ปวดแต่พรุ่งนี้ก็ปวดใหม่จริงไหมคะ เราต้องหาสาเหตุก่อนว่าต้นเหตุของปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราถึงจะสามารถที่จะไปแก้ไขแต่ถ้าเราไม่มีสมาธิเป็นไงคะ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นต้นเหตุของปัญหาได้และที่สำคัญมากๆเลยเราจะต้อง กำจัดอคติทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตออกไปก่อนนะคะอคติว่าโอ๊ยเราคิดเข้าข้างตัวเองใช่ไหมคะคิดว่าเรื่องนี้มันคงเป็นเรื่องจริงนะคะเราต้องค่อยๆขุดหาปัญหาของเราเนี่ยออกมาในสายตาบุคคลที่3ค่ะถอยออกมาก้าวหนึ่งลองคิดดูสิว่าถ้าเป็นปัญหาของเพื่อนเราเนี่ยเราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไงค่อยๆมีสมาธิกับชีวิตนะคะ ค่อยๆมองค่อยๆแก้ปัญหาเท่าที่เรามองเห็นแล้วก็ทำได้ค่ะ ข้อที่5อย่าเพิ่งท้อนะคะเพื่อน วันนี้ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องชั่วคราวมากๆวันนี้เพื่อนอาจจะบอกว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจคือมีปัญหาเรื่องเงิน มันก็คือเป็นเรื่องชั่วคราวจริงไหมคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมันก็เป็นเรื่องชั่วคราวนะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ไม่มีตังค์ที่จะซื้อโน่นซื้อนี้ที่เราอยากได้มันก็เป็นเรื่องชั่วคราวเพราะฉะนั้นเราทุกอย่างมันคือเรื่องชั่วคราวแต่วันนี้อยู่ที่เราว่าเราจะทำวันนี้ปัจจุบันตอนนี้ให้มันส่งเสริมชีวิตให้เราดีขึ้นได้ยังไงนั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องที่ถาวรนะคะแต่ถ้าเราทำให้ชีวิตแย่ลงเหมือนแบบต้องหยุดพฤติกรรมทำร้ายตัวเองเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นเรื่องถาวรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้น เราทำวันเนี้ยให้มันบวกมากยิ่งขึ้นบวกวันละ1องศานะคะ แล้วมันก็จะทำให้เรื่องชั่วคราวเนี้ยหายไปค่ะ ข้อที่6พยายามพัฒนาตัวเองเตรียมรับโอกาสที่จะมาถึง วันนี้ค่ะ เราเกิดวิกฤตอะแน่นอนเราต้องแก้ปัญหานะคะ แต่อย่าลืมจัดเวลานะคะ ที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อนหลายคนอาจจะบอกจูนว่า โอ๊ยมันเครียดมากอยู่แล้วนะ จูนทราบค่ะ แล้วจูนต้องเป็นกำลังใจบีบมือแน่นๆเลย ว่ามันจูนเข้าใจอะเนาะ ชีวิตของคนเราอะค่ะ มันเหมือนลิฟต์เลย ต้องมีขึ้นมีลงจริงไหมคะ วันนี้ ถ้าสมมติว่าตอนที่เราเกิดวิกฤตค่ะ มันแปลว่าวันนี้ตอนนี้มันเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมด สิ่งที่เราเคยจดจ่อทั้งหมด สิ่งที่เราเคยเลือก สิ่งที่เราเคยคิดทุกอย่างของเมื่อ3ปีที่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะกำหนดอนาคตใหม่ของเราใน3ปีข้างหน้า แปลว่าวันนี้ เราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ3ปีข้างหน้าเช่นกันจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่จูนบอกเลยตรงไหน ที่ทักษะเรายังไม่มีนะคะ เรายังรู้สึกมันยังไม่แข็งแรงมากพอนะคะ สุขภาพยังไม่ดีจิตใจยังไม่ดีทุกอย่างฟื้นฟูได้หมดเลยนะคะ วันนี้พัฒนาวัน1องศากันค่ะ ข้อที่7หยุดเป็นหนี้นะคะ การเป็นหนี้เนี่ยมันคือการที่มี mindset เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ความมีวินัยในตัวเองอ่ะมันอาจจะบิดเบี้ยวไปนิดหน่อย แต่มันสามารถที่จะแก้ไขได้เช่นกัน วันนี้หยุดเป็นหนี้อันไหนไม่จำเป็นนะคะ เพื่อนบอกหลายคนบอกว่า <laughs> จำเป็นทุกอย่างใช่ไหม ไม่จริงนะ ลองค่อยๆเขียนออกมาดูนะ วันนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนอ่ะเคยจัดบ้านนะคะ ของคุณคอนโดมาริเอะใช่ไหมจุนพูดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ใช่แหละคอนโดมาริเอะนะคะ ก็คือที่เขาบอกว่าให้เราจัดบ้านเรื่องการจัดเสื้อผ้าก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็กลายเป็น มีอะไรอะ5อย่างของเขาอะค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเอกสารสำคัญ ถ้าเพื่อนเคยจัดเป็นพวกหมวดหมู่พวกเนี้ย เราลองสำรวจดูสิคะว่า เรามีอะไรอะที่ไม่ใช้บ้างในชีวิตประจำวัน จูนเชื่อว่า 95% เลยค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้เยอะมาก แล้วก็ เก็บไว้นะคะ ให้มันฝุ่นเกาะเล่นๆเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ ทำไมอ่ะเราถึงซื้อมาล่ะ จริงไหม เราต้องถามตัวเองเยอะๆเลย ว่าสิ่งที่เราไม่ใช้อ่ะ เราซื้อทำไม นี่แหละมันเลยทำให้เราอะรู้จักตัวเราเองมากยิ่งขึ้นพอเรารู้จักตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนบอกว่าเราอาจจะซื้อมาเพื่อที่ว่า เป็น ตอบสนองเติมเต็มชีวิตให้กับเราใช่ไหมคะเพื่อให้คนอื่นยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราซื้อมาเพราะว่า ถูกโปรโมชั่นนะคะชักชวนหรือพวกเนี้ยค่ะนี่แหละเราต้องสำรวจตัวเองก่อนมันจะทำให้เราอะหยุดพฤติกรรมการเป็นหนี้ได้นะคะตรงเนี้ยเราต้องไปดูตัวเองเยอะๆเลยค่ะการที่เรารู้จักตัวเองมากๆอะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่8ค่ะรักษาร่างกายจิตใจให้ดีความแข็งแรงเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จำเป็นมากวันนี้เรามีใจมีไอเดียมีเวลามีเงินเยอะแยะไปหมดเลยแต่นอนติดเตียงเป็นไงคะทำอะไรไม่ได้เลยจริงไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ เรารักษาร่างกายของเราอะให้ดีมากยิ่งขึ้นทำยังไงใช่ไหมคะทำให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้นทำยังไงให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำยังไงตรงนี้เราต้องดูนะว่าทั้งการนอนใช่ไหมคะ การกินใช่ไหมคะเพื่อรู้ไหมเวลาที่เครียดอะสุภาษิตจีนเขามีอยู่ประโยคนึงบอกว่า ก่อนที่เราอะจะพาคนที่เรารักอะค่ะไปคุยสักเรื่องนึงเพื่อเหมือนปรับความเข้าใจกันอะเราต้องทำให้เขาอะ แบบพาเขาอะไปกินข้าวก่อน มันแปลว่าอะไรคะคือพอท้องอิ่มค่ะทุกอย่างอะมันง่ายไปหมดเลยเหมือนกันวันนี้ท้องอิ่มนอนหลับนอนเต็มตื่นนะคะ นอนหลับลึกนะคะมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมากมากกว่า 70-80% ไปเรียบร้อยแล้ว มันนอกจากสดชื่นมีแรงแล้วนะคะการรับแดดที่เพียงพอเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยและการเคลื่อนไหวโดยการเดินบ้างนะคะไม่ใช่นั่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราอะสมองแจ่มใสสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าสามารถที่จะ อยู่กับความเครียดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่9รู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดวันนี้เราต้องรู้อารมณ์ตัวเองมากๆเลยนะคะ เรากำลังเป็นอะไรนะคะวันนี้จูนไม่ได้บอกว่า วันนี้ฉันเครียดมากแล้วเราก็แบบพยายามบอกไม่ฉันไม่เครียดฉันไม่เครียด ฉันต้องคิดบวกฉันต้องคิดว่าพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันเป็นการเหมือนกับ เราเอาปัญหาไปซุกใต้พรมค่ะหลายคนบอกเอ้ยมันไม่ดีหรอ มันเป็นการที่เราเหมือนเรา หลอกตัวเองอะค่ะ แต่การที่เรายอมรับตัวเองต่างหากยอมรับเลยว่าเรากำลังเครียดเราปวดหัวมาก เราอารมณ์ไม่ดีเลยเราหงุดหงิดเราโกรธจังเลยเราไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้เลยอะไรแบบนี้ค่ะยอมรับกับตัวเองยอมรับก่อนมันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะเข้าไปสำรวจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและต้นเหตุของปัญหาค่ะคืออะไรนี่แหละมันคือการที่เรารู้จักตัวเองและเข้าใจตัวเองให้มากที่สุด และข้อที่10นะคะ เข้าใจจุดประสงค์ของทุกการกระทำ อันนี้ก็คือการรู้จักตัวเองหนึ่งเรื่องเหมือนกัน ก็คือว่า วันนี้เราทำอะไรเพื่ออะไรนะคะ เราทำทำไมอ่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ทำไปเพราะ กระแสให้ทำหรอ หรือเพื่อนชวน หรือครอบครัวบอก หรือพ่อแม่บอกใช่ไหมคะ วันนี้เราทำตรงนี้เพื่ออะไร เราต้องรู้ตัวเองว่า จุดประสงค์ที่เราทำอ่ะคืออะไร ไม่มีใครนะคะ สามารถที่จะบังคับเราได้ เราจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่เราทำทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรเพื่ออะไร ข้อที่11อย่าฟังคนอื่นมาก ฟังสัญชาติตัวเองเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ เราอ่ะ วันนี้สมมติเรามีปัญหาแน่นอนเราอยากที่จะไปปรึกษาคนนู้นคนนี้คนนั้น มันก็จะปรึกษา100คนมี100ความเห็นจริงไหมคะเพื่อน ไม่รู้เลยว่าความเห็นอันไหนคือเรียกว่าดี วันนี้นั่งคุยกับตัวเองเยอะๆนะคะ นั่งคุยกับตัวเองเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือการเขียนค่ะ เนาะหลายคนบอกขอพิมพ์ได้ไหม <laughs> ได้ค่ะได้พิมพ์แต่ว่าเขียนเนี่ยมันเป็นการสื่อสารกับสมองมากที่สุดเลยนะ มากกว่าพิมพ์อีกลองเขียนออกมาดูว่าเรากังวลเรื่องอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะเห็นนะคะภาพรวมของชีวิตของเราค่ะแล้วก็ รู้ว่าเราอะจะต้องไปในทิศทางไหนเราจะเห็นตัวเองทั้งนั้นเลยเนาะ นะคะเรื่องนี้ค่ะสำคัญจริงๆและข้อ12ค่ะ หยุดร้อนรนเนาะวันนี้เราร้อนรนไปมันไม่มีอะไรดีขึ้นการที่เราร้อนรนการที่เราผิดหวังการที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่เห็นเป็นไปที่เราต้องการเลยก็เพราะว่าเราคาดหวังอะค่ะมันการคาดหวังให้มันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกเรื่อง มันมีจังหวะชีวิตของมันจริงไหมคะ ก้าวออกมาค่ะถอยออกมาดูชีวิตตัวเองในฐานะที่ว่าถ้าเพื่อนเราเป็นแบบเนี้ยเราอยากจะแนะนำเขายังไงนะคะ ให้เราดูตัวเองนะคะแล้วก็ทำตามที่ใจเราบอก งั้นเรามาดูกันนะคะว่าองศาของตรงไหนของเราที่หายไปค่ะเรามาพัฒนาตัวเองวันละ1องศา1วัน10วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่100วันล่ะ1,000วันล่ะจะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยนะคะแล้วพบกับจูนใหม่ค่ะกับเพจองศาที่หายไปวันนี้ต้องขอโทษจริงๆเลยเสียงเป็ดมากเราเจอกันค่ะบ๊ายบาย